สองพันยี่สิบหก Toyota Highlander SUV ระดับพรีเมียมที่พร้อมตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก คือ SUV ขนาดกลางระดับพรีเมียมที่ถูกออกแบบใหม่เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของครอบครัวยุคใหม่อย่างลงตัว ทั้งในด้านความปลอดภัยสมรรถนะเทคโนโลยีและความสะดวกสบายด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหราแต่แข็งแกร่ง Highlander รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของโตโยต้าในด้านความน่าเชื่อถือและประหยัดพลังงาน พร้อมระบบไฮบริดรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอก ภายนอกของ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยเส้นสายตัวถังที่ดูแข็งแกร่งและทรงพลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบใหม่พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์บางเฉียบให้ความรู้สึกล้ำยุค ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วแบบใหม่ช่วยเสริมความสปอร์ตและหรูหราในทุกมุมมอง รวมถึงมีให้เลือกหลายเฉดสีตามสไตล์ผู้ใช้งาน ห้องโดยสารและเทคโนโลยี ภายในห้องโดยสารของ Highlander สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อเน้นความสะดวกสบายสูงสุด เบาะนั่ง สาม แถวรองรับได้ถึง เจ็ดถึงแปด ที่นั่งพร้อมวัสดุเกรดพรีเมียมและการตกแต่งที่หรูหรา หน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียง เจ บี แอล รอบทิศทางให้คุณเพลิดเพลินกับทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า Head Up Display ระบบแอร์แบบแยกโซน สาม จุด และช่อง ยู เอส บี ทุกแถวรองรับไลฟ์สไตล์ครอบครัวในยุคดิจิทัลได้อย่างลงตัว สมรรถนะเครื่องยนต์ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับตัวเลือกขุมพลังที่หลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ และระบบไฮบริดเจเนอเรชันที่ ห้า ที่ให้สมรรถนะที่ดีขึ้นแต่ยังคงความประหยัดน้ำมัน โดยระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้า เอฟ ดับเบิลยู ดี และขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี เพื่อความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพ ระบบความปลอดภัย ในด้านความปลอดภัย Highlander สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมฟีเจอร์อัจฉริยะเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ Lane Keeping Assist และระบบตรวจจับจุดอับสายตา Blind Spot Monitor Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่มองหา SUV ที่มีความหรูหรา ทันสมัยและปลอดภัยเหมาะกับทั้งครอบครัวหรือผู้ที่รักการเดินทาง ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม Highlander รุ่นใหม่นี้พร้อมจะเป็นเพื่อนคู่ใจของคุณในทุกเส้น หากคุณสนใจรถรุ่นนี้เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะไกล ถือเป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก